สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกท่านวันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ใจให้เด่น สาม และ สี่ นะคะ ทุกท่านมา ศูนย์ สี่ แปด ห้า แปด นะคะ ทุกคนเด่นมา สี่ เข้าคู่ สี่ แปด ทุกคนเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันรอบเช้า แปด มา สอง เด้งรอบบ่ายหลุดหมดนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น ห้า และ เก้า มา ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ห้า มาหลักร้อยทุกคน ห้า เจ็ด มาด้านหน้านะคะ ทุกคนคะ เอาเสียดายนะคะ ทุกคน ห้า แปด เป็นของรอบบ่ายนะคะ ทุกคนมาออกรอบเช้าหมดเลยนะคะ ทั้ง สี่ แปด ทั้ง ห้า แปด เนาะค่ะทุกคน ก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องมื้อนี้เขารอบเดียว เขาตรอบเช้ารอบบ่ายหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับห้างวีนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่สามสิบค่ะสำหรับวันที่สามสิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สี่และสองมาดูความน่าจะเป็นนะคะ สี่ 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 สาม สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สอง สี่ สองค่ะ สอง สาม สาม สอง สอง เก้า เก้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม สาม สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามค่ะ สี่ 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 สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ห้าห้าสี่ สามสี่สี่สาม สามสองสองสาม สามเก้าเก้าสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ สี่สอง สี่สาม ทุกคนวันนี้เลขสี่เบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่วันนี้ ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน ถ้าท่านชอบ สี่สี่ ท่านตามได้นะคะทุกคนมาดูนะคะ สี่สอง สี่สาม คู่ตัวเด่น สี่สี่ สี่สาม สามสี่ สี่สอง สองสี่ สองสาม สามสอง สี่กับสามรอบบ่าย สี่สี่ สี่สอง สองสี่ สามสี่ สี่สาม สามสอง สองสาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่สี่กับเก้านะคะทุกคนวันพุธ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลขสี่กับเลขเก้า เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เป็นสี่สี่สี่เก้านะคะทุกคนค่ะติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่ติดคู่ตัวเด่นสี่สี่ สองค่ะสองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสองติดคู่ตัวเด่นสองสี่สี่สอง สี่กับสามเป็นสี่สี่สี่เก้าติดคู่ตัวเด่นสี่เก้าสี่สี่ ติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่ สามค่ะสามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสาม ติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สามนะคะทุกคนค่ะ ชอบก็ตามต่อได้นะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติ มีเขาไม่หลุดจากพี่น้องคะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ